ลำดับต่อไปกราบนิมนต์ท่านอาจารย์พระครูธรรมรัตน์กิจสุนทรถวายสักการะประธานสงฆ์ครับผม แล้วก็ต่อจากนั้นเป็นท่านอสิม้ามณีเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงเฮกประเทศเนเธอร์แลนด์ได้เข้าถวายสักการะในนามประธาน ฝ่ายฆราวาส
เจริญพรท่านเอกอัครราชทูตกรุงเฮก เนเธอร์แลนด์ ถวายเปิดกรวยถวายสักการะพระบรมฉายาลักษณ์เจริญพร
ท่านทั้งหลายให้ทำใจให้สงบนะท่านทูตจะกำลังถวายสักการะ พระบรมฉายาลักษณ์
กราบนิมนต์พระเดชพระคุณพระวิเทศวชิรกิตติ ถวายพานสักการะพระรูปสมเด็จพระสังฆราช เปิดกรวย
เปิดเผย
เจริญพรพิธีกร
แล้วก็ตัวแทนของชาววัด พุทธบารมีเนเธอร์แลนด์ครับได้เข้าถวายสักการะ
ค่ะคุณวศินบุญมาค่ะ เป็นตัวแทนของคณะกรรมการฝ่ายฆราวาสวัดพุทธบารมีเนเธอร์แลนด์ถวายสักการะแด่ประธานสงฆ์เจ้าค่ะ
เจริญพรท่าน ท่านอสิ เจริญพรอีกครั้งเหมือนเดิม
ขอกราบเรียนเชิญท่านเอกอัครราชทูตนะคะคุณอสิม้ามณีนะคะ
ท่านเดินผ่านพระมีสัมมาคารวะพระเลยเจริญพรท่าน จะได้ไม่เป็น ถวาย เครื่องสักการะพระเดชพระคุณพระธรรมวชิรเมธาจารย์ประธานพิธีวันนี้
ค่ะ
โยมพิธีกร
ค่ะ ตอนนี้ท่านนายอำเภอของประจำเมืองมุสคนาได้มา